โอ้ยเห็นลูกแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือผิวมันหนูยิ้มแย้มจับแล้วโอ้น้ำไหลแล้ว
สัมผัส นี่ออกพอดี
เป็นไงบ้าง
นี่ไง
กลิ่นหอมมาก
หอม
yimyam tv
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะลองมาปอกอะไรเอ่ย
มะพร้าว
มะพร้าวที่มันแก่จัดแล้วหล่นลงพื้น
แต่มันมีน้ำนะ
เฮ้ยแม่ปุ๋ยได้ยินนั่นแหละ ได้มาจากเราไปเที่ยวสวนทวีชนแล้วมันหล่นลงพื้นหนูยิ้มหนูแย้มก็เลยไปขอคุณลุงมาอันนี้คือลูกเล็ก
ดี
นี่ลูกมะพร้าวเหรอ
ที่มันหล่นอันนี้ก็ลูกมะพร้าวนะคะบอมแต่มันหล่นซะก่อนมันไม่เติบโต
แม่ปุ๋ยดี
มันได้แค่นี้เอง
เราผ่านมาก่อนเพราะเดี๋ยวลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวตุบ
อ๋อลูกนี้ใช่ไหมที่มันตกใช่ไหม
ตุบเลย ใช่ลูกนี้เลยที่มันหล่นมันแก่จัดแล้วมันแห้งแล้ว
มันไม่มีน้ำเย็นนะ
ค่ะปกติแล้วอ่ะมะพร้าวที่เด็กๆเห็นที่เด็กๆทานนี่เป็นสีอะไรเอ่ย
เขียว
เป็นสีเขียวแต่อันเนี้ย เป็นสีน้ำตาลแห้งแก่จัดและวันนี้จะมาปอกให้ดูว่าข้างในจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ
มันแห้งแล้ว
ระวังมือนะคะเด็ก
อ๋อ
ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
ๆมันก็เหนียวอ่ะมันเหนียวอ่ะเพราะมันก็ไม่เคยทำนะ
โอ้ข้างในก็เป็นสีน้ำตาลค่ะ
มีดก็ไม่ค่อยคมด้วยและที่สำคัญไปเอาที่เหลามีดมาให้หน่อย
อ่ะพ่อบอมโชว์หน่อยพ่อบอมจะรับมีดโชว์นะมันจะมีสเต็ป
เขียนว่าหนึ่งสองสามสเต็ป
หนึ่งสองสามเราต้องเอามีดนะคะไปเสียบหมายเลขหนึ่งก่อน
แล้วก็ถูเหรอ
ถู อ่าแล้วก็หมายเลขสอง
อันนี้สำคัญนะเด็กๆอย่าเข้ามือเข้ามาขวางนะลูกนะ
อันนี้หมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสาม สามเพราะว่าหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอ่ะพื้นผิวที่มันขูดกับมีดเราอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
จังหวะนี้มือระวังนะลูกนะไม่ไม่เอาเข้ามาใกล้นะลูกนะ เดี๋ยวต้องทำด้านนี้ด้วยดิ
อ๋อเนาะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ตอนตอนนี้กำลังจะหั่นตรงหัวขาดแล้วนะคะ มันเป็นเส้นๆเนาะ
อืมยากไม่เคยทำอ่ะ
มันเป็นเส้นๆ โอ้นี่ไงหนูยิ้มหนูแย้มที่เขาเอาไปรองก้นสวนครัวค่ะให้น้ำมันไหลผ่านง่าย
เฮ้ยแม่ปุ๋ยเก็บไว้ได้นะ
เออเอาไว้
เผื่อแม่ปุ๋ยจะปลูกไง
เอาไว้ผสมกับดินเพื่อทำเป็นดินปลูก
ก็ดีเลยนะ
อ่ะ
ผักสวนครัวแม่ปุ๋ย
อ่ะนี่ไง ไม่รู้ใช่หรือเปล่าทำเรื่อย
โอ้เส้นยาวมาก
ให้หนูยิ้มแย้มทายก่อนว่าลูกข้างในมันจะลูกแค่ไหน
ประมาณนี้มั้ง
อ่าดูนะไปนะดูไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะอ่ะลูกข้างในลูกข้างในอ่ะให้นี่ลูกข้างนอก
ลูกข้างใน
อ่ะลูกข้างในอ่ะหนูยิ้มบอกเท่านั้น
เท่านี้
วาดบนกล่อง วาดไว้เป็นหลักฐานเลย
อ่าของหนูแย้มนะ
อ่ะนี่คือลูกลูกข้างนอก
ลูกที่ดูละ ของยิ้มว่าแล้วนะหนูแย้มเอาเท่านี้นะเห็นไหม
โอ้ยกรีดกล่องเลยเนี่ย
วาดกลมๆฮึบ
อย่างเท่านั้นโอเค
ของหนูแย้มเท่านี้นะ และของหนูยิ้มเท่านี้นะคะแม่ปุ๋ยกับพ่อบอมจะให้โอกาสหนูยิ้มหนูแย้มวาดใหม่วาดบนพื้นเลยนี่ช่องของหนูแย้มนะอันเดียวไม่มีการลบไม่มีการเปลี่ยนใจอะไรทั้งนั้นวาดไปเลยค่ะอันนี้ของหนูแย้มนะคะ
ขอดูหน่อย แม่ปุ๋ย
และนี่ของหนูยิ้มค่ะ ลูกเท่านี้นะคะ
อยู่ดีๆหนูยิ้มก็มาแย่งที่นั่งของแย้ไปหมดเลยอ่ะ
อ่าก็แชร์กันลูกมามา
ขยับไปอ่ะมาดูมะพร้าว
ยิ้มขยับอีกได้ไหม้
โอ นี่พ่อบอมดึงออกนะมันยังมีเส้นอยู่
กลับไปนั่งที่นั่งของเธอได้ไหม
ขยับออกหน่อยหนูยิ้มขยับไปข้างหลังพ่อบอมหนูแย้มขยับโอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้วพ่อบอมแกนี่ไงโอ้ยเห็นลูกแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือผิวมันหนูยิ้มแย้มจับแล้ว
สัมผัส
แข็งไหม
เฮ้ยมันลูกเล็กก็ใจไล่เอง
ดูนะดูนะ
อันนี้ของใคร
นี่
แย้ม
ทำไมมัน
ของหนูแย้มนั่นของหนูยิ้ม
ลีลีอย่างนั้นฮะ
ลูกไม่เหมือนกันนะเห็นไหม
ตามเริ่มโผล่มาแล้ว
เฮ้ยนี่ไง ตามันเริ่มโผล่
เออ
อยากวาด
สวัสดี
นี่ไงยิ้มแย้มหนึ่งสองสามสามรูเนี่ยเดี๋ยวมันจะ มันก็จะเกิดเป็นหน่อเงี้ยหน่อขึ้นไปขึ้นไปกลายเป็นต้นในที่สุด ที่เราเหยียบที่แม่ปุ๋ยเหยียบนวดเท้าจำได้ไหมมันจะมีอยู่สามรูเออก็คือส่วนนี้มันแหละเอออ้าวอยู่นิ่งๆนะเอาเด็กๆจับสำรวจสัมผัส
อ๋อ เกือบ
อ๋อ ใกล้เคียงมาก
ไหนไปดูไหนไปดูไหนไปดูอันเก่าของตัวเองที่วาดสิ
อันเก่าอันครั้งแรกอ่ะ โอ้ของหนูแย้มใกล้เคียงเลย
นี่ใกล้เคียงเลยดูสิปล่อยปล่อยปล่อยมือ
เป็นสีส้มๆเห็นไหมคะ ใกล้เคียงเลยแล้วของหนูยิ้มบ้าง
นี่ นี่
พอดี
ว้าวของหนูยิ้มพอดีเลย
ก็คือปกติมะพร้าวมันก็ตกมาส่วนใหญ่มันก็ดีนะใช้ได้พ่อคิดว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะ
ได้ฟรีๆเลยก็แค่เสียค่าตั๋วอย่างเดียวก็ได้กากมะพร้าวมา
อืม
ขอคุณลุงมาแล้ว
ปลูกผักสวน
อืมพอแล้ว
ใช่ไหม อันนี้ฉีกฉีกฉีกแล้ว
แม่วีขอเขาเหรอคะ
ตอนที่ฝนตกอ่ะลุง อันขอมาเป้าอันแห้งนี่เจมเนอร์ ลุงอ่ะโอเค
ลุงบอก
ฝนมันตกที่เราหนีขึ้นรถอ่ะ
แม่ปุ๋ยบอก
พ่อแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มแย้มไปปั่นจักรยานมาค่ะ
คุณลุงบอกเหรอคะ
ใช่เลยใช่
อ่ะจะปอกเลยไหม โอเคนะ
แต่ไม่อยากปอกลูกเล็ก
เอาแล้วนะ
ดูข้างใน โอ้เสียงดังก้องเลยอ่ะ
อ่า ป้าหันผิดด้านนะคะ ป้าป้าหันผิดด้าน
โอ้ยิ้มแย้มมันแตกมันมีรอยแตกแล้วค่ะ
ป้าใช้ผิดด้าน
ค่ะรู้แล้วค่ะ
เขาใช้ด้านนี้ค่ะ
ตอนนี้บีบมันอยู่
นี่ไงรอยแตก พอบอมบีบมันอยู่
เอาแก้วมาไหมเอานะ
เอาแล้ว โอ้น้ำไหลแล้ว
นี่ออกพอดี
เป็นไงบ้าง
นี่ไง
เฮ้ยเนื้อเยอะมาก
โอ้
ระวังระวังระวังน้ำมีแค่นี้แหละนะ
น้ำว้าว
นี่
ยิ้มแย้ม
เหมือนยังกินได้อยู่นะ
กินได้ยังปกติพ่อบอมก็บอกแล้วว่าปกติเลย
เพราะว่า
ไปเอาช้อนมาขูดกินไหม
ไม่มันเป็นกะทิค่ะมันไม่ใช่เนื้อมะพร้าวแล้ว
อันเนี้ย เนื้อมะพร้าวแก่จัดเขาจะเอาไปคั้นน้ำเป็นน้ำกะทิที่ใส่ในแกงใส่ในขนมหวานค่ะอันเนี้
กะทิ ทำความหวาน
อยากลองชิมนี้
ย ได้ไปเอาช้อนมานะ
น้ำล่ะจะลองชิมไหม
พ่อบอมลองชิมดู
กลัว
มันเพิ่งตกใหม่ๆเลยแล้วมันไม่ได้แช่ทิ้งไว้
ปกตินะลองชิมดู
แย้มป๊าป๊าลองชิมน้ำดูอ่ะแย้มลองชิมดูดิ
ก็ลองชิม
นิดเดียวนะลูกจิ๊บเดียว
มันจะเปรี้ยวๆซ่าๆส้ม
ไม่นะ
จืดนะ
ๆเอาจืดเหรอยิ้มลองชิมดู
จืด ไหนยิ้มเอาช้อนมาดู
จืดจืด
อ่ะจืดๆแม่ปุ๋ยมีที่ขูดมะพร้าวแล้วแต่ไม่รู้อันนี้คือมะพร้าวอ่อน
เออมันขูดได้แค่นี้
แต่ไม่สะไม่รู้ว่ามันจะขูดมะพร้าวแก่ได้หรือเปล่าซึ่งเนื้อมันแข็งมากอ่ะแม่ปุ๋ยให้จะให้ลองดูเลยนะคือเนื้อมะพร้าวแก่นะจับดูแข็งมากค่ะเนี่ยกดไม่ลงเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะจะขูดแล้วนะ
แข็งมากเนื้อมันหนา
อุ้ยขูดยากอยู่ ก็ขูดอย่างเงี้ยที่จริงมันมีไอ้อะไรนะที่ขูดมะพร้าวเนี่ยขูดอย่างเงี้ยอันนี้สะอาดละเนี่ยจานสะอาดเอาหยิบกินได้ดูหยิบชิมดู
แมวขูด โอ้ ยยิ้มแย้มลองชิมดู
หยิบชิมดู
มันเป็นเส้นขาวๆค่ะโอ้โหหนูแย้มมันจะมันๆใช่ไหม
เราไปคั้นน้ำกะทิได้
อร่อยนะ
<laughs> อร่อยนะโหหนูยิ้ม
ระวังนิ้วตัวเองด้วยเออ
อุ้ย ชำนาญเลยระวังมือตัวเองด้วยนะ
อย่าให้มันคว่ำอ่า
ยิ้มทำแล้วค่ะ
ยิ้มลองชิมเนื้อที่ตัวเองขูดดู
อ่าพอให้ยิ้มดูเน้นดูชิมดู
หนูยิ้มลองชิมดู
ไม่ชิม
ไม่ชิมหรอพอหนูแย้มเมื่อกี้หนูแย้มก็ชิมแล้วนะ
ไม่ชอบเหรอ
อร่อย
เนื้อมันจะมันๆนะ
คือ มันจะไม่อร่อยนะคือเขาจะเอาไปใส่น้ำร้อนสรุป แล้วเอาไปบีบคั้น
มะพร้าวลูกเดียวทำได้หลายหลายอย่างเลยอะ
ใช่
น้ำมะพร้าวก็กินได้
สามารถดื่มน้ำได้เสร็จแล้วเนื้อเอาไปขูดทำกะทิหรือกินสดแล้วก็เปลือกเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ทำกะลา
ทำกะลามะพร้าว
ไม่ทำไม่เป็น
ยอดมะพร้าวก็เอาไปแกงได้
ต้นมะพร้าวก็สามารถเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ได้ใบมะพร้าวเอามาใส่ทำเป็นขนมไทยได้
เออมันมีอยู่นะเขาเอาไว้โรยกับขนมไทย
ขนมไทยขนมชั้นขนมเปียกปูนแล้วเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะไปเสียบน้ำร้อนเดี๋ยวเรามาลองทำกะทิดูนะคะโอ้โหพ่อบอมบอกว่าขูดยากเหมือนกันค่ะเพราะมันแข็ง
อ่า
เนื้อมันแข็งมา
มันไม่มีไอ้ที่นั่นน่ะ
แมวขูดมะพร้าว
อืมนั่นน่ะ
แมวขุดมะพร้าวคืออะไร
สมัยก่อนพ่อบอมเคยทำนะช่วยย่า
เราไปขูดในบ้านดีกว่าไหม
เออไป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 มุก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 
ไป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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ปุ๋ยขออนุญาตเก็บก่อนนะมดมาบุกมดมาบุกแล้ว
I will make my dream.
เราย้ายมาขูดข้างในบ้านแล้วนะคะ
สเก็ตบอร์ด
อันนี้ไม่ปอกอ่ะ
เออสเก็ตบอ
ฮะ
ร์ด
แย้มไม่ปอกเหรอ
เดี๋ยวค่อย
อ๋อลืมไปเลยค่ะบอมเอามาหั่นดีกว่า
เอานะ
สับแบ่งครึ่งอย่างนี้เลย จะเป็นยังไงมันจะมีผลเล็กๆหรือเปล่านะอยู่ข้างใน
ว่าไม่หรอกนะ ยิ้มว่ามะ
ยังคิดว่าเป็นยังไง
มะพร้าวมันไม่มีเม็ด มะพร้าวไม่มีเม็ด
อ๋อยังไม่มีเม็ดยังไม่มีข้างในมันนะ
หมายถึง มะพร้าวที่ไม่เกะไม่ได้แก่
อ่ะเดี๋ยว
เอา
มาก
พ่อบอมพ่อบอมเอานะ
นะ
ทำไมถึงมะพร้าวไม่
ระวังมือนะ
เดี๋ยวเอามือเข้ามานะ
น้ำ
ว้าวพ่อบอมมันยังไม่เกิดผลเล็กๆข้างในเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่
นี่ไง
ลูกเล็กๆอ๋อ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเล็กๆตรงนี้หรือเปล่า
มันเอามาเล่นได้อีกด้วยเดี๋ยวมันเป็นจิ๊กซอว์
โอ้ จิ๊กซอ
อยาก ได้อ่ะ
อ๋อได้ได้แล้วขูดเนื้อให้หมดก่อนนะคะและลูกเล็กเราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ
อ่ะมา เร็วน้ำร้อนแล้ว
มันยังไม่มีอะไรข้างในเลยมีแต่เส้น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 ตรงนี้นะคะ
พอแล้ว พอแล้ว
ก็คือเส้นตรงนี้ของมันเมื่อเติบโตน้ำของเราเดือดแล้วนะคะ ไม่ใช่ถึงกับเดือดหรอกค่ะถ้าเดือดมันจะจะไม่ได้
อ๋ออันนี้ล็อกไม่ได้ต้องปลดล็อกก่อนนะฮะ
กดล็อกก่อนแล้วก็ลงไป ว้าย
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าไปเอาเก้าอี้ออกไง
เอ้า
มันก็เลยตกไง ดีไม่ทับตัวเองนั่น
ไม่เป็นไรนี่ไม่ไม่ใช่กระจกนี่เป็นพลาสติก
พิงไปเยอะๆมันเป็นพลาสติกค่ะเทใส่ในนี้เลยนะ
ใส่หน่อยนึง
ใส่อีกค่ะ
พอ หัวกะทิอันนี้เขาเรียกหัวกะทิ ใส่อีกเหรอ
ใส่น้ำอีกค่ะหนูยิ้มหนูแย้มสวมถุงมือเรียบร้อยหนูยิ้มหนูแย้มอยากจะลองคั้นบ้างนะคะ อ่าลงมือ
ก้อนขอบ้าง อื
โอ้โห
ม
บีบให้แรงๆน้ำจะออกมานะ
โอ้โหดูดูจับมือ โอ้ โอ้
อ่ะ
เติมน้ำมาอีก ขยำขยำ
ต้องรีบบีบตอนน้ำมันร้อน
เดี๋ยวจะส่องมือนะดูนะโอ้
ต้องบีบให้เคี่ยวออกมา
ดูมือของหนูยิ้มหนูแย้มค่ะ น้ำเปล่ากลายเป็นน้ำกะทิแล้วตอนนี้
อ่ะจับถาดไปด้วยเดี๋ยวพ่อหาตะแกรงให้ก่อน
เป็นสีขาวๆไม่ใช่เพราะว่าวันนี้มันห่างเกินเดี๋ยวเราจะกรองก่อนนะคะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่เหรอ
เอานะเดี๋ยวพ่อบอมจะเทเลยนะ ว้าว
มันจะรู้สึกเย็นๆแต่มันเล็ก เมื่อทำน้ำเข้า
หัวกะทิหัวกะทิ
นี่คือหัวกะทิเลยนะคะ
น้ำเข้าเลยพอดี
แล้วก็กด
กดบีบมา
แล้วเดี๋ยวน้ำ
บีบ โอ้ดูน้ำข้างใน
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
เอ็น
อ่ะ
ใส่น้ำไปอีกรอบนึง
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปอีกรอบนึงซึ่งน้ำตรงนี้จะเป็นหางกะทินะคะเราคั้นเอาหัวกะทิออกไปหัวกะทิก็คือตรงนี้รอบแรกเป็นน้ำที่เราคั้นรอบแรก
เอาแล้วหัวกะทิ
แล้วน้ำรอบสองจะเป็นหางกะทิหัวกับหางนี่มาดูนะมาดูนะ ว้า
นี่
ขอทำได้ไหม
ว
อันนั้นทำได้ใครให้มันให้มันอมน้ำน้ำก่อนให้อมน้ำมันก่อน
หนูยิ้มหนูแย้ม
ยังขอใช้อันนี้นะมันร้อนเกิน
หนูยิ้มหนูแย้มดูหัวกะทิที่ตัวเองคั้นสีสวยไหม
อือฮึ
หนูยิ้มนี่คือหัวกะทิที่ตัวเองคั้นนะสีสวยไหมเหมือนนมสดเลย
กลิ่นหอมด้วย
อุ้ยหอมจริง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้ อ่ะดูนี่ดูนี่
กลิ่นหอมมาก
อ่ะพ่ออมอ่ะ
ยังไม่หวานพอ
ก็ไม่หวานอยู่แล้วปกติตัวเองราดกะทิ
มันเป็นยังไง
เขาใส่น้ำตาลลงไปอีกหรือเปล่า
หนูยิ้มมันรสชาติเป็นยังไงหรอ
จืดจืด
ข้นๆ
จืดๆมันๆไหม
มันมัน
มันๆ
ร้อนนิดนึงนะต้องรีบเอาขึ้นมา
บีบค่ะยิ้ม อ่ะ
โอ้ดูสิ
มันจะร้อนนิดนึงนะเราต้องอดทนอดทน
ค่ะ เราต้องคั้นกับน้ำที่มันร้อนๆอุ่นๆค่ะเนี่ย
คือว่านี่มันไม่อุ่นนะมันร้อนมาก
มันร้อนเลยเหรอคะหางกะทินะคะสีมันก็จะจางลงกว่าหัวกะทิค่ะ
ขอลอง
หัวกะทินี่เหมือนนมเลย
อืม
อันนี้หางกะทิ
โอ้โห
ก็
สี
ตั้งใจ
เหมือนอยู่นะ ก็คล้ายๆ
ตั้งใจสุดๆเดี๋ยวไปแกงดูไหมแกงใส่อะไรดี
โอ้ดูนะแย้ม
<laughs> ไม่มีแกงเลยเลย
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ไงดูนะมันไม่ข้นเท่ากับครั้งแรกนะคะ เพราะมันโดนบีบเอาหัวมันไปแล้ว
อืม
นี่ไงน้ำที่อยู่ข้างใน
A lot of finger,
โว้
finger,
ว
finger, finger, finger.
อืมนี่ก็ไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แหละ
นี่ หัวกะทิหางกะทิ ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่ากะทิได้มาจาก
และแสงแห้ง
มะพร้าวที่มันแก่จัด
ใช่ต้นมะพร้าวแก่ต้องทำยังไงคะถึงจะได้กะทิมา สรุป
ขูดเอาเน
เอาเนี่ยื่
อ
ขูดเนื้อแล้วใส่ใส่อะไร
แล้วนะ น้ำร้อนใส่ลงไปแล้วคั้นมา
ร้อน คั้น
วิธีการที่พ่อบอมแม่ปุ๋ยทำลงตั้งทำตั้งแต่ต้นนะอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะคะซึ่งพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ป๊าป๊าเคยทำ
โอเค
เดาไปเรื่อย
สำหรับวันนี้เนาะหนูยิ้มหนูแย้มได้ประสบการณ์มากมายเลยนะคะสำหรับเรื่องมะพร้าวกะทิ งั้นสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายเพื่อนๆกันแล้วบ๊ายบายค่ะ
บายบา ย
อยากทำเพิ่ม